สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับเตรียมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ ในที่สุดก็เรียบร้อยครับผมจบ1วัน วันนี้จบเร็วก่อนเวลานะครับผมนะ เพราะผู้รับเหมารายใหญ่มานะครับผม ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว งานกำแพงนะครับผมนะยอม แต่ส่วนงานบิวยังโอเค งานบิวไม่มีปัญหา หนีหนี <laughs> อุ๊ย <laughs> เรียบร้อย
แต่เวลามากเลย
ได้เวลาแล้วผมบอกแล้ว4 โมง 5 โมง
โอ้ยมาแล้ว
นี่ ฟ้าวฟ้าวฟ้าว ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว เรียบร้อยครับ FC ได้เวลาแล้ว ชิวๆครับผม <laughs> งานเบลไม่มีปัญหาพายุเข้าก็ช่างมัน ใช่ไหมช่าง <laughs> โอ้ย งานเบลไม่มีปัญหา เฮ้ยเข้าบ้านเด็กๆเอ้า ไป เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไปเลยดีๆหน้าบ้านไม่เอาเร็ว อย่ามั่ว โอ้ย โอ้โหส่งโอ้โห ดูเจจำปีโอ้โห รองเท้า ความงงความงามไม่เอาแล้ว ทิ้งแล้ว โอ้ยตกแล้วนะครับผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว ดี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  โอ้ เนี่ยครับแบบนี้แหละ พอถึงเวลาตอนเย็นมันรู้เวลาแล้วครับตก เมื่อวานประมาณ5 โมงนะครับแต่วันนี้เร็วกว่านิดนึงครับดีดีมาเร็วมา เร็วผลศาสตร์มาเร็วมาดีดีมา โอ้โหไปไม่ได้เลยครับ FC มันทราบนะครับผมนะแล้วฝนตกแดดออกด้วย น่ารักเกิน ฝนตกแดดออก อย่านะดีๆอย่า นี่ครับผม วันนี้มาเร็วนะครับเมื่อวานประมาณ5 โมง มาแล้วรถด่วนมาแล้ว ลูกพี่มาแล้วมารับแล้ว นี่กับงานภายนอกจะเป็นแบบนี้เนาะ งานทราบเนี่ยกับหน้าโกน กับฝนตก แล้วมันไม่ตกเปล่ากับฝนตกแดดออกด้วย น่ารักเกิน โอเค นี่งานภายนอกหน้าฝนนะครับ งานไปโอ้ติด งานภายนอก ติดลมติดลม เรียบร้อยครับติดลมกันแล้วโอ้ยคน งานภายนอกกลองลงเดียวกับเปียกหมดแล้วครับ นี่งานบิวนะตรงนั้นครับผม งาน ทราบนะครับ พอฝนตกขึ้น เนี่ยนาฝนครับต้องทำใจทุลักทุเลครับ แต่สำหรับงานบิวน้องอย่ากัดหรือเล่นอะไรเด็ดขาดนะ รู้เรื่องอ่ะ นี่ครับ ก็ต้องทำใจครับผม เดี๋ยวดูครับ FC ตกเหยาเยยครับผมแดดออก ลูกอะ ตกเป็นเสียงานเสียการ ตกให้แน่ใจกับแบบนี้ เปียกหมดแล้วก็คือจบแล้วครับพวกมันนี่ เละตุ้มเป๊ะ <laughs> มีส่วนหันบิวครับ ชิวกันเหลือเกิน ดินฟ้าอากาศไม่สนครับ ร้อนเปิดพัดลม เย็นปิดหน้าต่างฝนตก นั่งสบาย <laughs> งานบิวครับงานบิว แต่วันนี้ก็คงจบแล้วนะครับผมงาน ฝนตกแบบนี้ก็คงยอม สำหรับงานภายนอก ส่วนงานเบลก็ยังพอเก็บบางอย่างได้นะครับผมเนาะ ไม่มีปัญหา นี่เรียบร้อย เนี่ยมันตกไล่ประมาณ10 นาทีแล้วก็มันก็แดดจ้าทีนี้ <laughs> โอ้ยลุงกินน้ำสวย แต่ก็คือยอมเนาะเละเทะกันหมดแล้ว ต่อไม่ไหวแล้ว สำหรับงานฉาบนะครับงานกำแพงภายนอกเรียบร้อยครับผมวันนี้ จบ ไป1 วัน ทุกวันทีนี้ มันจะแบบนี้ทุกวัน เย็นๆแล้วน่ากลัว โอ้ยผู้บ่าวทางไหนมา โอ้ยบ่าวอีสานครับ โอ้ลุงช่วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ วันนี้เรียบร้อยครับผม ผู้รับเหมารายใหญ่มาเลยจบ ต่อใหม่พรุ่งนี้ครับ งานภายนอก สวัสดีครับผม